สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้กำลังสนุกกับ เอ ไอ <coughs> โดยเฉพาะ Google AI Studio นะผ่านมาหลายคลิปละ หวังว่าคงจะถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์กัน วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับของ Google AI Studio เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันคืออะไรอ่าก่อนอื่นเข้า Google นะครับ แล้วก็search หา Google นะ ผมจะไปทีละ step step นะครับ เผื่อคนที่มือใหม่เนาะจะได้อ๋อเป็นขั้นเป็นตอนใครที่ใครที่ชำนาญแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะคลิกที่ sign in เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับ เลือก Gmail ที่เราต้องการเนาะแล้วเราก็พิมพ์ password เข้าไป คลิกถัดไปนะครับเราก็เข้ามาสู่หน้า Google AI Studio ตัวนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ลองไปสมัครดูนะ ดูคลิปแรกของผมนะครับ มันจะมีวิธีการสมัครอยู่นะครับ ง่ายๆไม่ยากเลยนะฮะ คราวที่แล้วนะคลิปที่ผ่านมาเราจะเรียนรู้เรื่องของ Stream Real Time นะซึ่งสนุกมากๆ เดี๋ยววันนี้ก็อีกเช่นกันครับคอยดูว่ามันคืออะไร เราจะมาเรียนรู้ตัวนี้ครับ ตัว Starter App อ่าคลิกที่ Starter App นะครับแล้วก็จะมีอยู่ สาม ตัวให้เลือกนะครับ Spatial Understanding Video Analyzer แล้วก็ Map Explorer นะเดี๋ยวเราจะมาเอาตัวแรกนี้ก่อนนะโหมีเยอะให้สนุกสนุกอย่าลืมติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับอ้าวคลิกตรงนี้เลยอ่าเราก็มาดูนะครับ เขาจะมีรูปให้เลือกอยู่ เก้า รูป เก้า ภาพด้วยกัน เดี๋ยวเราสมมติผมเอาตัวนี้นะ แล้วเราก็คลิกที่ send ตัวนี้นะครับปึ๊บอ่าอันนี้เขาบอก give me ทู ดี นะครับอ่าเป็นระบบ สองดี นะหรือ สามดี กันอ่าพอขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะขึ้นอ่า JSON มาให้นะคือเป็นโค้ดนะครับ ซึ่งถ้าใครถนัดก็ไปแก้ไขได้เนาะเออฝั่งนี้ก็จะขึ้นตัวคำแปลมาให้คำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้นะครับ เดี๋ยวเราเอาเมาส์ไปวางนี่เขาบอกอ่านี่คือ Windows อันนี้คือ cat นะอันนี้คือ planter อันนี้คือ planter นะอันนี้คือ building ตึกเห็นไหมครับอ่าก็เราสามารถที่จะไปเลือกได้เออเป็นศัพท์ถ้าใครถนัดใครเก่งเนาะก็สามารถที่จะมาใส่โค้ดใส่ณตำแหน่งจุดที่ขึ้นมาให้อ่านะครับนี่มี planting มี remote <laughs> อะไรเล็กๆอย่างนี้นะฮะที่รีโมทมันขึ้นอยู่กับตัวนี้นะที่เราใส่โค้ดมาเห็นไหมครับ ก็เราก็ไปให้เด็กดูได้เนาะเออก็เป็นเป็นคำศัพท์อะไรที่น่าสนุกสนุก แล้วถ้าเราเอารูปของเรามาเองได้ไหมอ่า ดูมาก็ดูกันนะครับ เราก็คลิกตัวนี้เลย Upload an image นะครับ เดี๋ยวเราไปเอารูปเรากันนะครับว่า เดี๋ยวผมไปเลือกรูปก่อน ไว้ที่ Google เอ ไอ Studio ตัวนี้อ่า เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้รูปนี้เราจะเอามาจากไหนก็ได้นะ ที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ผมใช้ เอ ไอ สร้างเนาะเราก็เอาเลือกรูปนี้ ผมก็ Open รูปมาก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกที่ Send นะปึ๊บอ่าก็จะมาอยู่หน้านี้ละอ่าเขาก็จะมีโค้ดใส่ให้นะครับเนี่ยเดี๋ยวรอโค้ดเขาแป๊บหนึ่งเนี่ยโค้ดก็ตำแหน่งนะตำแหน่งจุดต่างๆขึ้นมานะครับอ๋อเดี๋ยวเราดูอ้าวเราเอามาวางอันนี้คือ rug นะแปลว่าอ่าปึ๊บนะครับอ่ามี rug มี person มี tablet มี lamp อ๋อ นี่เรียกว่า lamp อันนี้เรียกว่า window อันนี้เรียก picture อ่า picture อันนี้คือ headboard อ่าหมอนข้างหมอนนะครับ โอเคเนาะ อันนี้เรียก rug อันนี้ tablet อันนี้ person อันนี้ lamp อ่า picture window เห็นไหมมีอะไรอีกที่เขาจะขึ้นอ่ามี nightstand อ่าเห็นไหมครับ เราก็มาดูตัวนี้ได้เห็นไหมมันจะขึ้นคำเยอะแยะเลยให้เราเลือก เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สามารถที่จะมาแก้จุดนี้ได้ ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะมีคำศัพท์เพิ่มขึ้นมาได้นะครับนี่ lamp นะโอเคนะก็ช่วยในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็จะน่าน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ เอ ไอ ของช่องครูศิวัตรครูวัยเก๋านะครับ ก็จะมีอะไรเนี่ยแปลกๆ ใหม่ๆ เรียนรู้ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ อันนี้คืออีกตัวหนึ่งของ Google เอ ไอ Studio ชมคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมี เอ ไอ ตัวใหม่ๆ มาให้ได้เรียนรู้กันอยู่ทุกครั้งนะครับ โอเคครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับ สวัสดีครับ